แล้วข้างนอกร้องแล้ว
พี่น้องพี่
หรอ
ข้างนอกร้องแล้ว
มาได้รักแค่หนอ อย่ามาเจอตัวนี้
ให้ไลค์ให้ทุกคนไลค์ก่อน
รับชมก่อนก็บอกว่ารับชมก่อนเหรอ
ฮะ
รับชมก่อน
อืม
ก็ ใช่ใช่
ใช่แล้ว
คือเด
อุ้ยโทรศัพท์ค้าง
คือเด
ไปแล้ว
เน็ตแบบร้องไห้แล้วเหรอ
เน็ต ร้องไห้แล้ว
นี่ไงเดี๋ยวเซ็ตกล้องก่อน
พูดเหรอ
มาโก้มาแล้วตาโก้บ้าง
มาแล้ว
เออ
มาแล้ว
ไม่ใช่ผู้ชายครับพูดผู้ชายเล็กน้อย
เอา อะไร
แต่ว่าพู
อ่ะเกาหลี
ดเกาหลีนะ
มาได้เลยเหรอ
เริ่มแล้วเหรอเริ่มแล้วอันยอง
ไม่ได้เลย
อันยอง
เริ่มแล้วอันยองอาเซโย
โอปอ
อันยองฮะ
เพโกปา
เพโกผา
เพโกปา
ได้ คำศัพท์ที่เราเรียนรู้มีอะไรบ้างดีกว่า
เพโกปาหิว
อ่ะเพโกผาผาโกเพ
แปลว่าอะไร
ขาโคเพแปลว่า
ผาโกเพอะ
อะไร
แปลว่าหิว
ขากูเป๋เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
อะไรก็ไม่รู้
แปลว่าอะไรนะ
มันง่ายๆ
ยังไง
คือคำศัพท์พื้นฐานเกาหลีคือมันง่ายผมเรียนรู้มา
เฮ้ย โอเค
ไวมากอย่างเช่นอันยองอะไรเงี้ย
อันยอง
เออ
คือเรามาเจอกันใช่ไหมเราก็สวัสดีอันยองแต่ว่า
เออ
ถ้าเกิดเราจากกันเราก็แค่ไอ้นี่ ยองอัน มัน
อ๋อ
อ๋อ
ก็คือแบบ
ยองอันเหรอ
ก็ไม่ต่างกันนะ
เออ
แล้วถ้าเกิดปวดขี้อ่ะ
เออ
ฮะ
ปวดขี้อ่ะ
ก็
ก็อาจจะต้อง
อันนั้นอาจจะเป็นยองยอง
อันนั้นอาจจะเป็น
ยอง
ยองยอง
ยองยอง
ใช่เพราะว่าเป็นแบบโถคอห่านอะ
เอาละ
แต่คำศัพท์ที่ผมเรียนรู้อะ
เออ
จัน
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 เรียน สนุกเลยอันนี้
จำได้คำเดียว จัน อังคารไม่ใช่นะครับผม
แต่พี่เห็นเขามารอแล้ววันเนี้ย
เอาพี่บอลก็อะไรหรอ
ใช่เขาบอกให้หลายเขาบอกให้มีหลายๆกล้อง
มึงพิมพ์มาของกล้องสองดีโก้
อันนี้กล้องสองเขียนยังไง
กล้องเอาพิมพ์
เขียนยังไง
ทำมึงพิมพ์แล้วกูจะให้แล้วมึงพิมพ์
ในคอมเมนต์แล้วก็กดพิมพ์
โอเคกล้องสอง
แล้วก็ปักหมุด
หรือว่าเราตั้งไว้ตรงนู้นนะ
อันนี้กล้องสอดแนมดีกว่า
อ่ะ อ่ะเก็บก่อนนะ
อันยองอาเซโย
อันนี้
หรอแล้วก็ปักหมุดหรอ
ใช่
กล้องหนึ่ง นี่นะครับกล้องหนึ่งของผมอยู่ตรงนี้
อ่ะผมอยู่นี่แล้วกันนะครับ
กล้องสองกล้องสาม
อันนี้
เรามานั่งคุยกันเหรอ
ใช่
อันนี้เป็น
อันนี้เป็น behind the scene
อันนี้กล้องแคบแล้วกันนะอันนี้เป็นกล้องแคบโอเค
โอเค
เออเข้าหน้า
อันนี้เข้าหน้าแล้วอันนี้เก็บหน้า
อ่ะ
ก่อนนะ
ก็คือยังไง
เอาละ แล้วกูอ่านคอมเมนต์ยังไงอ่ะคุณโก้อ่านคอมเมนต์
นี่อ่านคอมเมนต์ให้
ครับผม
เออ
นี้
มัน
อาซาซึมิดา
เพื่อนสาวให้น้ำแบบเชื่อมเน็ตมาเหมือนกัน
ไว้ที่เชนะ
ใช่
เห็นมันจะต่อสายตรงไปหาทางไทยเลย
เฮ้ย
แล้วเขาต่อสายตรงอ่ะ
จริงเหรอ
เหมือนเขาโทรไปหาเพื่อนเขาแล้วคนที่ซวยเป็นเพื่อนเขานะ
โอ้
ที่จะต้องแบบวิ่งไปศูนย์ให้วิ่งไปทำนู่นนี่วิ่งไปคุยกับ
จริงเหรอ
call center ไปคุยกับอะไรให้
คือแค่จะเชื่อม Wi-Fi ต้องไปที่ไทยเหรอ
เพื่อที่จะขอซื้อเน็ตมาเพราะเน็ตเขาหมด
อ่า
แล้วเขาติดปัญหา
เอ้ย
แล้วเขาพอเขามีเน็ตแล้วเขาก็ถึงจะให้
แล้ว เน็ตเราจะไม่หมดหรอ
เน็ตเราไม่หมดเน็ตนี้มึงกูซื้อเน็ต
เราใช้ Wi-Fi
เนี่ย
แล้ว30 กิกค่ะ
ทุกคนตอนเนี้ย จะหมดแต่คนที่เหลือคือพี่หยิน
พอพี่
เพราะเขากลัว เน็ตหมดคนเดียว
มึงกูซื้อเน็ตแล้ว30 กิก
เดี๋ยวซื้อเพิ่มอยู่แล้ว
แต่นี่ใช้ไวไฟนะ
กูซื้อเพิ่มไปแล้ว1,900
เออซื้อเพิ่มไอ้ตัวนั้น
สุด
กูเสียค่าโทรไป 2,000
ตัวนั้นนะ
ๆใช่เพราะมึงอยู่นี่ปีหนึ่งอะ
ใช่เอาซีรีส์เส้น
เอาโทรไป 2,000แล้ว
กูเสียค่าโทรกูนาทีละ56 บาทกูนึกว่าได้9 บาทอ๋อที่เวียดนาม
เออ
ที่เวียดนามกูหมดไปไม่ถึง500 แต่พอมาเกาหลีปุ๊บมีแต่คนโทรหากูหมดไปละ2,000
สุดๆมึงอ่ะต่อไปเป็นการรับชมเป่าคุยอ่ะ
ปิดไลฟ์เลยปิดไลฟ์เลย ปิดไลฟ์เลยไอ้เหี้ยกูขอแล้ว
นะ กูว่าตัวนี้ยาว ถ้าเปิดมาตัวนี้ยาว
สำหรับวันนี้นะคะ
กูไม่รู้เลยว่ามึงเอาขลุ่ยมาจนกระทั่งมึงหยิบออกมาเนี่ยแหละ นะเอาเหอะ
ตัวนี้ยาวบอกเลย
ฝึกลองฝึกเป่าไปเลย
เออได้หยิบมาแล้วอ่ะ
โอเคอ่ะ ได้ แล้วมีหลายกล้องเหมือนกันเนาะหลายมุม
ก็หลายมุมไง
พอมึงหยิบขลุ่ยออกมาปุ๊บกูปวดหัวเลย
ทำไมอ่ะ
ทารินอลกูเดินไป
เข้าเลยเหรอ
ร้านขายยาแล้วก็ 안녕하세 요
อันยอง เออ
ทารินอลทารินอลอย่างนี้เลย
อ่า หนูไม่รู้จะดูนะ
เอางี้
เออ
พี่วอสอนพี่หยิบเป่าขลุ่ยหน่อย
อ่ะเรามีกิจกรรมมาเลย
อ่ะเร็วอ่ะลองดู
ฮะ
ให้พี่ลองเป่าดูเผื่อเขาจะอิน
เออ
get into เขาเวลาเขาได้ยินเสียงเขาจะได้นึกภาพได้ว่า
คือเป่าคุย
ใช่
อ๋อดนตรีแบบนี้มันนึกถึงอะไร
อ่าน่าสนใจ
อ่ะลองเป่าดูลูก อ่ะ
ตอบไม่เป็นน้ำลายมันก็กระเด็นดิ
ไม่กระเด็นสี่สำเนียง
ไม่กระเด็น
มา
พอแล้ว
ไล่โน้ตอย่างนี้
อะไรโน้ตอย่างนี้อ่ะไหนลองดูไปบนสามจับล่างสี่พี่ไม่เคยเรียนเหรอตอนมัธยมอ่ะ
โอเค
นี่เรียน
นี่ไง
ของเป่านี่
เรียนอย่าบอกเรียนนาแต่ ตอนกูเรียนมาแต่กูเรียนอันนี้เลยเชลโล
เอา เป่าเดอะฟุต สี่ไวโอลิน
หรือเครื่องกูถ่ายเป็น vlog ได้นะ
อ้าว เป็นแบบลงอันนี้นะ
เมื่อไม่มี vlog บอกเลยว่าไม่มี vlog
แต่เราไม่มี vlog นะ
เออ
ก่อนถ่ายบอกว่าตื่นก่อน
ตื่นกันให้ไหว
ตื่นกันก่อน
เอางี้พี่เป่านี้
เออ
โดเรมีฟาซาลาทีโดอ่ะเป่าโดเรมีฟาซาลาทีโด
ไม่ได้ละตัวนี้ไปละติดลม
อ่ะเห็นไหม
มันหยิบมันเอานิ้วออกทีละหนึ่ง
ไม่แต่นี่อีกมุมหนึ่งนะ
อ๋ออันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่เป็นแบบเหมือนคนนี่ไงเคยดูรายการทีวีมันจะมีแบบ
มา
มีหลายมุม
นี่มุม
มือจะเป็นแบบลากคนหามือ
อันนี้จากห้องส่ง
จากห้องส่ง
อ่ะ
อันนี้จากห้อง
อันนี้
เราเป็น backstage เหรอ
ส่ง
น้องพร้อมอยู่จากห้องส่ง
backstage
สนุกแหละ
เอาไป น้องเป็นไรแล้ว
น้องเป็นไรแล้วเนี่ย
อ้าวน้อง end live แล้ว
น้องพร้อมมานี่เร็วมาแบบรวม backstage กันลูก
ซึมเศร้าแล้วเนี่ย ไปโดดตึกแล้วทำไงเนี่ย
พอมาเร็ว backstage
เออ
backstage boy เร็วๆ
งอนแล้วเนี่ย
เขาบอกว่างอนแล้วเนี่ยงอนแล้ว
งอนแล้ว
น่ะพี่พร้อมงอนแล้ว
งอนแล้วปิด
งอนแล้ว
ไลฟ์
ก่อนถ้างั้นกูปิดไลฟ์ก่อนแล้วกันเดี๋ยวกูโดน
อ่ะ กูไม่เกี่ยว
ความคิดนี้เป็นของพี่วอ
กูหนีแล้ว
ความ
เฮ้ย
ความคิดนี้เป็นของพี่วอ
คิดนี้พี่วอคิด
ไม่ใช่
พี่วอคิด
ไอตัวเนี้ยแสบกว่าที่คิดเยอะ
แต่พี่วอเป็นคนคิดนะ
พี่อ่านครับ
ไม่ฉันอะไรของฉัน
แล้วผมก็เลยจะไลฟ์
แต่แม้พี่วอ
ตัวนี้เลยไอตัวนี้แหละ
นี่เลยค่ะ
ตัวนี้เลยพี่วอ
นี่คนนี้เลยคนนี้ค่ะ
คนนี้ค่ะเป็นตัวแกล้ง
จริงๆผมไม่ได้อยากจะ
คือฉันไม่รู้
ค่ะ
ไลฟ์หรอก
เรื่องเลยฉันจะมาแบบ
อ้าว
นี่เลยคนนี้
เออฉันบอกฉันจะไลฟ์กับพี่เฉยๆแล้วพี่คนนี้ค่ะเป็นตัวเริ่ม
เออ แต่
ไปดีกว่า
เป็นกูซะงั้น
ใช่พอพี่ไลฟ์ให้คนได้เห็นการแสดงโชว์ขลุ่ยของพี่วอไง
ใช่ไหม ไม่งั้นพี่จะเล่านะไม่งั้นพี่จะเล่าเรื่องเมื่อคืนนะ
อ้าวไม่ปิด
เอาละ
ไง
แล้วไม่ปิดแล้ว
เอาละ
เอาละ
เออ
ไม่ปิดแล้ว
ถ้างั้นพี่เล่าเรื่องเมื่อคืนนะ
มันเกิดอะไรขึ้นฮะเรื่องเมื่อคืน
หนูเป็นคนคิดนะเรื่องอะไรอ่ะใช่ไหม
อ่ะเอาไง
ใช่ไหมตอบก่อนตอบก่อนตอบก่อน
ใช่ไหมตอบก่อนตอบก่อน
อ่าใช่ใช่ไหม
ตอบออกมา ใช่ไหม
เออโอเค
ใช่ค่ะใช่
โอเค
แล้วแฟนคลับก็จะไปคิดไงเฮ้ยเป็นเรื่องกับพี่หยินแน่เลย
เอา
ไม
อะไร
่
ชี้กันเฮ้ยมันเป็นเหี้ยอะไรนั่น
ไปละ
ไฟช็อตไงนอนไม่พอไฟช็อตไฟฟ้าสถิต
กูก็เล่ากู